สวัสดี สาธุชนพุทธมามกะทั้งหลาย ก็ บรรยายธรรมตามเคย ในสมบูรณ์ชาแนล สมบูรณ์บรรยายธรรม ขอท่านทั้งหลาย จง หันหน้าเข้ามา ฟังธรรมบรรยายต่อไป ในเรื่อง โง่ โง่อวดฉลาด โง่อวดฉลาดนี่ ทำไมถึงได้ว่าโง่อวดฉลาด บางคนได้รับการศึกษามามากดีแล้ว มีวิชาความรู้มาก แทนที่จะรู้จัก ใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนและประเทศชาติ กลับมัวเมาในความรู้นั่นเสีย เรียกว่า เมาวิชา คนเมาวิชามักเห็นคนอื่น โง่ มักเห็นคนอื่นโง่ไปหมด ฉลาดอยู่ตนผู้เดียว คนอื่นเห็นคนอื่นว่าโง่ไปหมด ฉลาดอยู่แต่ตนผู้เดียว คนโง่นั่นมันมักพูดแต่ทำอย่างนั้น เห็นคนอื่นโง่ไปหมด พูดอะไรก็เห็นคนอื่นโง่โง่ไปหมด ฉลาดอยู่แต่ตนผู้เดียว เป็นคนที่ไม่โง่ ความจริงคนที่สำนึกว่าตน โง่ต่างหาก จึงเป็นคนฉลาด และ พระมหาเถระรูปหนึ่ง ให้คติไว้ว่า โง่ไม่เป็น เป็นใหญ่ยาก ถ้าคนเราโง่ไม่เป็น จะเป็นใหญ่เป็นโตก็เป็นยาก เพราะเราไม่เคยโง่ มีแต่ฉลาดอย่างเดียว ไม่ไหวไม่ได้ พระพุทธโอวาทก็มีว่า คนที่สำคัญตนว่าโง่ จึงเป็นคนฉลาด คนที่สำคัญตนว่าฉลาด นั่นคือ คนโง่ดักดาน หรือ ที่ว่าอวดฉลาดเป็นสมบัติของคนโง่ นี่ล่ะท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าคนไม่ยอมโง่แล้ว ทำอะไรไม่ได้หรอก ไปไหนก็จะเป็นแต่คนดีคนอวดฉลาด เป็นแต่คนฉลาดฉลาดไปตลอด ถ้าคนมันจะดีต้องเป็นคนโง่มาก่อน ถึงจะรู้จักว่า ตัวเอง ได้โง่ได้ฉลาดไปแค่ไหน รู้สึกรู้สึกแก้ไขตนโตของตัวเอง คนที่เมาวิชานั่นมีตัวอย่างในครั้งพระพุทธกาล อยู่คนหนึ่ง คือ สัจจกนิครน สัจจกนิครน แกถือตนว่า มีความรู้มาก เที่ยวย่ำยีคนอื่นๆด้วยวาทะ และความรู้ จนไม่มีใครกล้าโต้ ไม่ใช่เพราะเขา สู้ไม่ได้ เพราะเขารำคาญที่จะไปพูดกับเขาเสียมากกว่า ฉะนั้น เมื่อสัจจานิคน ไปไหน ก็ไม่มีใครอยากพูดด้วย ทำให้สัจจกะนิครนรำคาญ ไม่ว่า ให้สัจจานิคนสำคัญว่าที่ไม่มีใครกล้าพูดด้วยนั่น เห็นจะเป็นเพราะกลัวความรู้ของตน อวด ว่าตัวเองมีความรู้มาก ไอ้สัจจกานิคนนั่น เมื่อเปลี่ยนเช่นนั้นสัจจกานิคน ก็นึกว่าตนนี่ เห็นที่จะไม่ได้การเสียแล้ว เพราะความรู้มาก ความรู้มากนี่อาจทำให้ ท้องของเขาแตกตายไป เพราะความรู้ของเขาในพุงในท้องของเขานี่ รู้มาก จนท้องของเขานี่จะรับ ยังไม่ได้เพราะว่าความรู้ของเขาเต็มพุงเต็มท้องของเขา เขาคิดว่ากลัวท้องของเขาจะแตกเพราะเขามีความรู้มาก ท้องเขาจะแตกให้ตาย จึงได้ไปจ้างช่างเหล็ก ทำเหล็ก เป็นพืชเหมือนกับเข็มขัด เหมือนกับเข็มขัดมารัดเอาพุงของเขาเอาไว้ เพราะกลัวว่าท้องจะแตก ในที่สุดความเมามัวของสัจจกนิครน ที่สำคัญว่าตน รู้มาก เกือบเข้าหลักว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่เคราะห์ดีที่พระพุทธองค์ ตรัสให้สติไว้ สัจจกนิครนจึงได้รอดตัวไป ความรู้ ในโลก ไม่สิ้นสุด คนอื่นๆก็รู้ คนคนอื่นก็รู้ไปอย่างนั่นละ ไม่ใช่แต่ว่าสัจจกนิครนจะรู้อย่างเดียว คนอื่นๆเขาก็รู้ไปบ้างเหมือนกัน จะเข้าใจผิด แต่จะกะสัจจกนิครน เพราะคนอวดรู้อวดเก่ง คนที่เมาวิชาสำคัญว่ารู้ทุกอย่าง อาจไม่รู้วิธีทำขนมครก หรือปิ้งกล้วย หรือทอดมัน ทอดมัน ทอดกล้วย พวกนี้คนที่รู้นั่นอาจจะไม่รู้เหมือนกัน ฉะนั้น คนเมาวิชาจึงอยู่ในจำพวกคนโง่ เพราะไม่แสวงหาความรู้ ในทางที่ตนไม่รู้ อันหนึ่ง เพราะ ข้าที่มัวเมาในวิชานั่นนี่แหละ จึงทำให้จิตใจเสื่อมโดยไม่รู้สึก เกือบจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปกันอยู่แล้ว พระศาสนาที่บัญญัติ ถึงเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่น ก็จะถูกคนเมาวิชา มันผันแปรไปเสียแล้ว สิ่งที่บรรพบุรุษเคยเชื่อถือว่าในเรื่องบุญในเรื่องบาป กลับเห็นเป็นเรื่องหลอกลวงไม่น่าเชื่อก็ได้ เป็น กันว่าไปโต้แย้งกับเขาว่าบุญไม่มีบาปไม่มี แบบอย่าง คนทุกคนทุกวันนี้เขาว่า ไม่มีบาปไม่มีบุญ ท่านสาธุชนทั้งหลายเป็นอันว่าของดีๆที่ท่านได้คิด กันมาเป็นเวลา พันๆปีจะถูก ย่ำยีเหยียบย่ำ จากผู้ที่ถือว่าตัวเองมีความรู้ ตัวเองมีความรู้เลิศอันไปนั่นละ คือว่าพวกคนที่ไม่รู้ศึกษาและสาเหตุว่าสิ่งไหนเป็นอะไรสิ่งใดเป็นอะไร คิดเมาเอาตัวเองว่าตัวของ ตัวเองว่ารู้มาก รู้ไปทุกสิ่งทุกอย่างคือคนพูดมาก พูดมากแล้วก็หาว่าเจ้าของเองรู้มาก คนพูดมากเนี่ยไม่มีใครนับถือเชื่อหน้า ถือตาเพราะว่าไปที่ใดเขาก็พูดมาก พูดชอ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 ดไป ไม่มีใครถามใครพูด ก็พูดไม่มีใครพูดใครจาก็พูดเขาไม่ถามก็เออก็ออไป นั่นล่ะเขาไปว่าเป็นคนพูดมาก อวดฉลาดว่าตนเองพูด คนอื่นเขาไม่พูดด้วยก็หาเรื่องว่าเขา ไม่มีความรู้เหมือนโต เขา เกียจเขาเบื่อการพูดซ้ำๆซากๆพูดวกไปวกมาพูดเรื่องไร้สาระพูดที่ไม่มีสาระนั่น เขาไม่ชอบพูด และเขาก็ไม่ชอบฟังเห็นหน้าไปเขาก็เบียนหน้าหนีเขาก็หลบหนี ไปนั่งกับเขา เขาก็ไม่อยากพูดด้วยเขาก็ลุกหนีไปที่อื่นเพราะเขาเบื่อว่าคนพูดมาก เขาขี้เกียจ รำคาญที่จะไปพูดด้วยต่อเลือดต่อล่อต่อเถียงกับเขา ก็เลยถือตนว่าตนเองเป็นผู้รู้มากฉลาดรอบรู้ ไม่มีใครกล้าโต้กล้าตอบ ในคำพูดคำถามของเขา พูดไปแล้วก็ซ้ำๆซักๆคนที่มันโง่นั่นล่ะ ถือตัวเองว่าโง่นั่นคือคนฉลาด คนที่ถือตัวว่าตัวเองเป็นผู้รู้ นั่นล่ะคือคนโง่ คนโง่ไม่ชอบอวด ไม่ชอบอ้างคนที่รู้นะ แต่คนที่ไม่รู้ชอบอ้างชอบอวด พูด ยกตนข่มท่านพูดให้คนอื่นเสียหาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านจงใคร่ควรคิดพิจารณาดูว่าการพูดมากนี่ไม่ดีพูดมาก จะลำบากตน พูดไม่ดีจะเป็นสีแก่ปาก ขืนพูดมากเดี๋ยวปากจะมีสีจะเข้าตำราโบราณเขาว่า ท่านพุทธมามกาสาธุชนทั้งหลาย จงเป็นผู้จงสำรวม จงสำรวมในกายวาจาใจจงสำรวมกับปากตัวเองอย่าเป็นผู้พูดมากพูดไร้เรื่องสาระ พูดต้องพูดให้มีเหตุผลพูดพอดีพองามพอเพื่อนฝูงจะได้ฟังได้ อย่าอวดโอ้ว่าตัวเองว่าเป็นคนรู้ อย่าเป็นคนที่เมาความรู้ ท่านทุกคน สาธุชนทั้งหลาย จง อย่าได้เป็นคนผู้ ไม่มี สัมมาคารวะ พูดให้มีพอดีพอควรพอสมเนื้อสม ตนตัวเอง นั่นล่ะถึงจะเป็นคนดีวันนี้ก็ขอ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีความสุขพลานามัยแข็งแรงสวัสดี